สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone นะครับ แล้วบางท่านก็เป็นสายชอบถ่ายรูปภาพ แต่ครั้งนี้ผมเน้นเป็นถ่ายวิดีโอนะครับ บางครั้งถ่ายไว้เก็บไว้เพื่อย้อนกลับมาติดตามความทรงจำเดิมๆว่าไปที่ไหนอย่างไร แต่บางทีวิดีโอยาวๆ เราอยากจะกรอไปยังตำแหน่งที่เออไม่ใช่ตรง สิบ วิ ยี่สิบ วิ ต้องการ หนึ่ง นาที สอง นาที การที่เราจะนั่งเอ่อดูตั้งแต่ต้นไปจนถึง สอง นาทีอาจจะใช้เวลานิดนึง เราถ้าเรากรอได้ง่ายๆ มันก็จะเป็นประโยชน์ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโจทย์สำหรับตัวผมเอง เพราะผมเองชอบถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ทำไมเรากรอไม่ได้ มันจะมีวิธีการกรออย่างไร เมื่อทราบวิธีการแล้วเลยนำมาบอกกันครับ ก็เอาเป็นว่าใครอยากทราบมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเกริ่นนิดนึงก่อน เผื่อเพื่อนๆคนทั่วๆไปนะครับ เข้ามาติดตาม VoiceOver เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้
รูปภาพ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เนี่ยครับ จะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเป็นฟีเจอร์หนึ่งในการช่วยการเข้าถึงหรือที่เราเรียกว่า accessibility นะครับ ที่บน Apple iPhone อ่าใส่มาให้ที่ทำให้ผู้พิการทางสายตาไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดหรือคนสายตาเลือนลางเนี่ยสามารถเข้าถึงและใช้งาน iPhone ได้เหมือนกับทุกคนนะครับ ดังนั้นสื่อนี้ทำมาเพื่อนๆเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าท่านอยากรู้ว่าพวกเราใช้งานกันอย่างไรก็มาตามกันได้เลย เริ่มต้นอ่าผมก็ขออนุญาต
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
ใช้ อ่าเพราะบางรูปภาพอาจจะมีสลิปนะครับ ผมก็เลยใช้ฟีเจอร์ทำหน้าจอให้มืดก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็มีการบันทึกหน้าจอไว้ด้วยก็เข้าไปที่แอปรูปภาพ
กล้องรูปภาพ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ที่เราบันทึกไว้
รูปภาพกำลังบันทึกหน้าจอ
วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังก็ตามนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด ล่าสุด รูปภาพ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ่ะแล้วเราก็ผมก็ไปที่อ่าอัลบั้มล่าสุดอ่ะขอเข้าไป
รูป รูปภาพ วันที่ล่าสุดรายการแท็บแท็บเลื่อน
แล้วก็
หนึ่งพันหก วิดีโอเววิดีโอ
ผมหา
เวลา สิบห้า ห้าสิบห้า มีเนื้อหาเพิ่มเติม
เนี่ยครับวิดีโอผมไปเดินจากชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสี่ของอาคารสมาคมเพื่อจะเอาไว้ใช้ทำสื่อนี้นะครับ ผมกดเข้าไปในนี้ที่วิดีโอตัวนี้
วิดีโอล่าสุดปุ่มย้อนกลับ
ปุ๊บอ่ะคราวนี้ผมเปิดหน้าจอคืนมาแล้วม่านหน้าจอก็จะสว่างนะครับม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่แสดงว่าหน้าหน้าจอดำนะครับ
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
ส่วนม่านหน้าจอปิดใช้อยู่แสดงว่าหน้าจอสว่างนะครับอ่าม่านหน้าจอเปิดมืดสนิทม่านหน้าจอปิดหมายถึงสว่าง ทุกคนมองเห็นดังนั้นสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่จะใช้ในส่วนของแอปธนาคาร หรือจะมีการทำอะไรที่เป็นการเป็นส่วนตัวอย่าลืมสามนิ้วแตะสามครั้งให้เขาพูดว่า
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
แล้วใส่หูฟังเราก็จะมีความเป็นส่วนตัวคนรอบๆตัวก็จะไม่รู้ว่าเราใช้งานอะไรที่มีความปลอดภัยสูงขึ้นอ่ะแต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็สามนิ้วเคาะสามครั้งตึกตึกตึกเออถ้าผมพูดกี่ครั้งผิดไปยังไงขออภัยนะ
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
เป็นฟีเจอร์สามนิ้วแตะสามครั้งติดต่อกันนะครับ เข้ามาตรงนี้แล้ว
วันนี้ สิบห้าห้าสิบห้าหัวข้อ
ผมปัดขวามา อ้าว
แก้ไข ปุ่มการทำงาน
วันนี้เลยก็
ปุ่มวิดีโอ เล่นวิดีโอ ปุ่ม
ปกตินะครับ เราก็จะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้วิดีโอเล่นนะครับ พอเล่นแล้วเขาก็จะเครื่องมือเราอยากให้เครื่องมือโชว์กลับมาก็ต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะครับ ตอนที่วิดีโอเล่นอยู่ แล้วก็ปัดไปหาคำว่าปุ่มหยุด เดี๋ยวผมจะลอง play ให้ทุกคนเล่นก่อนนะครับอ่ะ
วิดีโอเล่นวิดีโอปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ ก็เป็นเสียงผมเองอีกแหละในวิดีโอนี้นะครับ
เล่นวิดีโอ
เคาะไปปุ๊บการอัดไว้เพื่อจะไปทำสื่อ
วิดีโอ
<laughs> เดินขึ้นบันไดนะครับ
วิดีโอ ปัดขึ้น วิดีโอ
จากชั้นหนึ่ง อ่ะ
โดยใช้กล้องหลังของ iPhone
แล้วถ้าผมอยากหยุดผมต้องปัดหรือหนึ่งนิ้วแตะตรงตรงกลางหน้าจอข้างล่าง
แถบเครื่องมือหยุดพักปุ่ม หยุดพัก
อ่า หยุดพักก่อน
เล่นปุ่ม
คือปุ่มหยุดพักเครื่องมือเนี่ยจะอยู่ถ้าเราจับมือถือแนวตั้งนะ ปุ่มหยุดพักก็จะอยู่เหนือปุ่ม Home กรณีคนใช้ iPhone ที่มีปุ่ม Home แต่ถ้าคนใช้ iPhone สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบ เอส อย่างเงี้ย ก็ปุ่มหยุดพักหรือปุ่ม Play Pause เนี่ย หรือเล่นต่อเนี่ย ก็จะอยู่เหนือตรงด้านล่าง ด้านล่างสุดตรงกลางเลย อ่า ตรงกับช่องเสียบชาร์จนั่นแหละครับผมเนี่ยก็จะมีปุ่มเนี้ย
ไรเล่นปุ่ม
อ่ะ เล่นปุ่มนะครับ แต่สิ่งที่เป็นเทคนิคที่ผมมาแชร์จริงๆวันนี้ ตอนแรกทำให้ทำให้ผมงงคือผมปัด
รายการโปรด ปุ่มสวิตช์ปิดแชร์ปุ่ม
ซ้ายมาก็ได้ ซ้ายอีก
ตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น
ซ้ายอีก
สิบเจ็ด วินาที จาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที แตะสองครั้งเพื่อเล่น หรือหยุดพัก แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อปรับปัดขึ้น
คลิปนี้
หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
โอ้โห คือข้อมูลเขาบอกเยอะมากเลยว่าการใช้นิ้วเพื่อเอ่อตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เป็นเวลานะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
วิดีโอแถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น สิบเจ็ด วินาที จาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที แตะสองครั้งเพื่อเล่น หรือหยุดพัก แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อปรับปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เขาก็จะบอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้แตะสองครั้งเพื่อปรับแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อเหมือนกับกรอเนาะอืมผมเองก็เอออยากจะกรอเอ๊ะใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือเปล่า
ปิดวิดีโอ เปิดใช้งานค่าเริ่มต้น
อ้าวเป็นปิดวิดีโอปัดขึ้นอีก
ปิดวิดีโอ เปิดใช้งาน
ปัดขึ้นอีก
ค่าเริ่มต้น
ไม่ใช่แล้วอยู่ตรงตัวตำแหน่งที่เป็นเวลาเนี่ยการหนึ่งนิ้วปัดขึ้นปัดลงจะเป็นการเปิดและปิดที่ที่เมนูเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการที่เราจะมาเรียนรู้การกรอวิดีโอนะครับผมซึ่งถ้าใครปัดแล้วไม่เจอเครื่องมือตัวเวลาเนี่ยให้คุณหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงกลางหน้าจอก่อนนะครับแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เขาเปิดเครื่องมือที่จะมีการแชร์รายการโปรดหยุดแล้วก็ตรงตำแหน่งเนี้ย
วิดีโอแถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น สิบเจ็ด วินาที จาก
ตัวควบคุมการเล่นวิดีโอขึ้นมาเนี่ยครับแล้วเขาจะบอกตอนนี้ผมอยู่จากสิบเจ็ดวิจากสองนาทีสมมุติว่าเป็นยี่สิบนาทีแล้วกัน ซึ่งเขาบอกว่าการกรอวิดีโอเนี่ยที่อยู่ในแอปรูปภาพก็คือเครื่องมือของ iPhone เองนะครับ เมื่อใช้งานร่วมกับ VoiceOver เนี่ยให้ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้ แล้วทำไงต่อ เราอยากเลื่อนไปข้างหน้า เราก็คงคงจะต้องเลื่อนไปทางขวาใช่ไหมครับ ผิดถนัดเลยครับ ผิดถนัดเลยผมผมเข้าใจผิดเหมือนกัน เดี๋ยวเราเราจะลองดูนะครับ
วิดีโอแถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น
ผมอยู่ที่ตรงนี้นะ
สิบเจ็ด วินาทีจาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที
เนี่ยครับ ตัวอยู่ที่ตรงเวลานะครับ เราปัดมาที่ตรงเวลาตรงนี้ แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง เมื่อกี้ สิบเจ็ด วิใช่ไหมครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้ ปึ๊บปึ๊บ มีเสียงปึ๊บปึ๊บขึ้นมาลากไปทางขวาครับ ลากอย่าเพิ่งยกนิ้วนะครับ ที่นิ้วแช่ไว้ลากไปทางขวาแล้วยกนิ้วขึ้น
วิดีโอ
แล้วลองปัดซ้าย
แถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น
และปัดขวา
ศูนย์ วินาทีจาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที แต่สองครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดพักแต่สองครั้ง
เขากลับ เขากลับไปที่ศูนย์วินาทีไปที่จุดเริ่มต้นครับ คือถ้าคุณต้องการที่จะกรอไปข้างหน้านะครับ กลับกันเลยครับ ให้ใช้ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองแช่ไว้ และก็ลากนิ้วไปทางซ้ายมือของตัวเองครับอลองดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์วิใช่ไหมครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองแช่ไว้ ปึ๊บปึ๊บ มีเสียงนี้นะครับ คราวนี้ลากนิ้วบนหน้าจอไปทางซ้าย แล้วลองปล่อยดู อ่ะ คราวนี้ผมปล่อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ปัดขวาหรือปัดซ้ายก็ได้ คือปัด ปัด ปัดไปแล้วปัดกลับอะครับ
วิดีโอ
อ่ะผมปัดซ้าย
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อแถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น
แล้วปัดขวา
สิบเจ็ด วินาทีจาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที แต่สองครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดพักแต่สองครั้งวิดีโอ
อ่า ตอนนี้กลับมาสิบเจ็ดวิใช่ไหมครับ ผมต้องการ อ่า
แถบเครื่องมือหยุดพักปุ่ม
อ่าเดี๋ยวนะครับ ขอหยุดก่อน
หยุดพักเล่นปุ่ม
ขอหยุดก่อนอ่าแล้วปัดมาที่ตัวตำแหน่งการเล่นใหม่
รายการโปรดแชร์ปุ่มตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น ยี่สิบเอ็ด วินาทีจาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที แต่สองครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดพักแต่สองครั้งค้างไว้เพื่อปรับปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบ
อ่า ตรงนี้ครับ ผม จะอยู่ประมาณด้านข้างขวามือของหน้าจอ แต่อยู่ตรงตำแหน่งวินาทีนะครับ แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองแช่ไว้ปุ๊บ แล้วก็ลากนิ้วไปทางซ้ายเยอะๆ แล้วก็ยกนิ้วขึ้น คราวนี้ลองหนึ่งนิ้วปัดซ้ายและหนึ่งนิ้วปัดขวา
วิดีโอแถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น ห้าสิบสี่ วินาทีจาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที
นี่แหละครับ ก็จะไปแบบ ห้าสิบสี่ วินาที แต่ถ้าเป็นวิดีโอ ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย การที่คุณเลื่อน หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองครั้งไว้ แล้วเลื่อนซ้ายเยอะๆเนี่ยครับ อาจจะไปที่ สอง นาที สาม นาทีเลยก็ได้นะครับ การที่ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งที่สองครั้งไว้ แล้วเลื่อนไปทางซ้ายจะเป็นการกรอไปเวลาข้างหน้าที่ไกลขึ้น สอง หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองครั้งไว้ แล้วเลื่อนไปทางขวา จะเป็นการกรอย้อนกลับนะครับ อืมสำหรับคนที่เคยเคยเข้าใจวิธีการกรอเนี่ย ไกลข้างหน้าเราก็ต้องลากไปข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับการใช้งาน VoiceOver บนแอปพลิเคชันรูปภาพบน iOS สิบเจ็ดจุดห้า การกรอมันกลับข้างกันนะครับ ผมหลงทางมาพักหนึ่งแล้ว
แชร์ตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอยู่ที่
ห้าสิบสี่ วินาทีจาก สอง นาที สิบเจ็ด วินาที
นี่ครับ ห้าสิบสี่ วินาทีนะครับ ผมต้องการกรอไปด้านหน้า ผมก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองแช่ และอย่าเพิ่งปล่อยลากนิ้วมาทางซ้าาย แล้วค่อยยกขึ้นครับผม แล้วคราวนี้ลองหนึ่งนิ้วปัดซ้ายและขวากลับมา
วิดีโอ แถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น หนึ่ง นาที สามสิบเอ็ด วินาที จาก สอง นาที
เนี่ยครับ ไปอีก สามสิบสี่ สามสิบหก วิได้เลย แต่ถ้าเป็นแบบวิดีโอนั้นสัก ยี่สิบ นาทีก็อาจจะไปทีละ สามสี่ นาทีได้เลยนะครับ อ่ะ เราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้เขาก็จะ
ตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลัง
เกือบชนครับเพื่อนๆเกือบชนผนัง ดีนะ iPhone โดนนิ้วก่อน อ่า
ตอนนี้ผมไปอยู่ชั้นสี่เนาะอันนี้วิดีโอตอนนี้ไปอยู่ชั้นสี่แล้ว
นี่กำลังเดินลงนะครับ
กำลังเดินลงมา
จะกี่นาทีให้ผมสามารถกรอได้ครับเนี่ย ลองดูเดินลงไม่เหนื่อย
แถบเครื่องมือ หยุดพักปุ่ม
อ่ะ
หยุดพัก
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นเทคนิคที่จะเกิดจากการสนองความต้องการของตัวเอง เพราะว่าผมเป็นคนชอบถ่ายวิดีโอคนหนึ่ง ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพื่อนๆ ผู้พิการทางสายตา คนตาบอดหรือคนสายตาเลือนลางเนี่ย ที่ถ้าชอบถ่ายวิดีโอแล้ว ถ้าต้องการกรอวิดีโอบนแอปพลิเคชันรูปภาพบน iPhone เนี่ยครับ นี่ก็นำทิปเทคนิคมาฝากกันนะครับ อย่างที่บอกเข้าครับ เข้าไปที่วิดีโอตัวนั้นกดเล่นก่อนนะครับ แล้วหนึ่งนิ้วแตะตรงกลางหน้าจอ แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปึ๊กปึ๊ก ให้เครื่องมือขึ้นมานะครับ แล้วจะมีปุ่มข้างล่างนะครับก็จะมีปุ่ม
แถบเครื่องมือตัวควบคุมการเล่นวิดีโอกำลังเล่น หนึ่งนาที
อ่า ตัวควบคุมการเล่นวิดีโอเป็นจำนวนเวลา ตรงนี้เราสามารถหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้ ถ้าลากมาซ้ายคือการกรอไปข้างหน้า ถ้าลากไปขวาคือการกรอย้อนกลับไปทางต้นทางนะครับ
แชร์ปุ่ม
แล้วก็จะมีปุ่ม
รายการโปรดปุ่มสวิตช์ปิด
แชร์
ทำเครื่องหมาย เล่น ปุ่ม
รายการโปรด
ข้อมูลปุ่ม ลบปุ่ม
เล่น ข้อมูล ลบนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกทิปเทคนิคหนึ่งที่นำมาบอกกัน ผมเจออะไรแล้วน่าสนใจ แล้วมันไม่ได้ใช้ตามปกติอ่ะ ก็จะนำมาฝากกันนะครับ ก็ความรู้ดีๆมีที่บริการหมอคอมนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ก็ฝากติดตามกันด้วยเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนตาบอด บริการหมอคอมยินดีให้บริการนะครับ กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ตึ๊ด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  เมนูหลักกดเก้าและกดหนึ่ง ให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง เป็นสายด่วน ไอ ที สำหรับผู้พิการทางสายตาครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
รูปภาพ